มันมีปัญญารู้เท่าทันก็คือรับดาบสมัยนั่นเองรับกระบี่สมัยมันคม ให้มันรู้เท่าทัน ถ้าอย่างนี้แล้วเนี่ย ถ้าเมื่อไหร่ยามดีเจ้าของบ้านดีคือกระบี่คมแล้ว ทุกขณะตื่นแล้วไม่ตกเป็นทาสของสรรพสิ่งเลย แต่เข้าทางหูตาจมูกลิ้นกายใจไม่ตกเป็นทาส อะไรที่เราเห็นอะไรที่เราสัมผัสอะไรที่เรารู้อะไรที่เราได้ยิน อะไรที่เราได้ยินเราก็รู้เท่าทันมันเราก็ไม่ตกเป็นทาสเมื่อไม่ตกเป็นทาสมันจิตก็เป็นอิสระเราก็ไม่ถูกพันธนาการ พอเราไม่ถูกพันธนาการโอ้ชีวิตนี้มันจะไปไหนก็ไปได้สะดวกเลย เห็นไหมครับ ไปไหนก็ไปได้สะดวกเพราะเราไม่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 ผูกไม่ผูกยึดผูกติดกับสรรพสิ่ง สรรพสิ่งยังมีอำนาจเหนือใจเราไม่ได้ คนที่มีพลัง บุญในใจคนที่มีพลังจิตอยู่ในใจกล้าแข็ง พวกนี้อยู่ได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องมีเป็นออนอะไรทั้งสิ้นเลย เพราะอะไรเพราะว่าพวกนี้มีธรรมะ คุ้มครองใจ พวกนี้ไปที่ไหนไม่สะทกสะท้านไม่หวั่นไหวจะไปเจอสำนักไหน จอมยุทธชนิดใดพวกนี้ไม่หวั่นไหวทั้งสิ้นเลย เพราะอะไรเพราะว่าเขา มีพลังบุญอยู่พลังจิตอยู่ในตัวของเราบริบูรณ์ แต่ถ้าเราไปที่ไหนเรายังหวั่นไหวเรายัง ปล่อยให้โจรปล่อยให้ขโมยเข้ามาทำร้ายเราหรือปล่อยให้ บริวารของแต่ละสำนักมาเหยียดมันไม่พอเรา ทำให้เราเดือดร้อนนี่แสดงว่าเรายังไม่ได้จอมยุทธที่แท้จริง นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เราก็ต้องฝึกตัวตัวของเราเอง เช่นเดียวกันก็ตาม ญาติธรรมทั้งหลายที่มานั่งฟังในที่นี้ ที่ท่านเรียนจากตำรับตำราต่างๆวิธีการยกกระบี่จะไหน จะแทงท่าไหนจะยกหลักท่าไหนนั่นมันเป็นวิธีการ ต้องเอาไปทำต้องเอาไปฝึกที่ตัวเอง ไอ้วิธีการต่างๆท่านเรียนจนตายไม่ช่วยไม่ได้เพราะท่านไม่มีกำลัง ท่านต้องทำให้รู้แจ้งในตัวท่านเองเออไอ้ดาบตัวนี้เราจะใช้ยังไงไอ้ยางตัวนี้เราจะใช้ยังไง ถ้าเมื่อใดเราฝึกดีแล้ว ยางดีแล้วไอ้ดาบของเราตรงนะเราใช้กันได้ โจรจะมาทุกขบวนท่าเราติดไปหมดเรารับไปหมด ใช่ไหมครับเราป้องกันได้หมดเพราะฉะนั้นในสิ่งต่างๆที่เป็นสมมตินะ สิ่งที่เราเรียนรู้วิธีการต่างๆเราวางซะบ้าง แล้วลองฝึกด้วยตัวเอง เอาวางไม่ใช่ทิ้งเลยเอาวางไว้ก่อน เอาวางไว้ก่อน แต่บางทีผมบอกนี่ถ้าท่านทิ้งไปแล้วเดี๋ยวเขาโกรธผมก็มีอุตส่าห์ร่ำเรียนมาตั้งยาวนานจนได้ประกาศนียบัตรรับรองมาบอกให้ทิ้ง งั้นเอาวางแล้วจะมาทำทิ้งแต่ก็เราผมทิ้งไปแล้ว สิ่งต่างๆเราต้องมาช่วยเราไม่ได้มันเป็นสมมติมันเป็นแผนที่มันเป็นวิธีการแต่จริงๆแล้วเราต้องทำด้วยตัวเราเอง ใช่ไหม เรามีดาบแล้วเรามีกระบี่แล้วเราก็ต้องฝึกกระบวนท่าด้วยตัวเราเอง และจอมยุทธที่แท้จริงเนี่ย ไม่มีกระบวนท่า อะไรเข้ามาก็ปิดไปหมด อะไรเข้ามาก็ปิดไปหมด ถ้าท่านดูเห็นชัดๆนะไอ้คนที่มาต่อยมวยบนเวที ไอ้คนที่ชำนาญที่มันเป็นมวยโปรแล้วนะ มันโดนเตะโดนอะไรมันเยอะเลย แต่คนที่โดนเตะโดนอะไรแล้วหวั่นไหวเต้นนะให้มันยังเต้นได้ ต้องฝึกจนกระทั่งมันไม่เต้น อะไรเข้ามารับทำหมดไม่เสียหาย เพราะฉะนั้นการที่ท่านจะไม่ตกเป็น ทาสหรือถูกจองจำหรือถูกพันธนาการได้ท่านต้องฝึกตลอดเวลา ทำไมต้องฝึกตลอดเวลาก็เพราะว่าร่างกายนี้นะ เรายังมีอยู่เรายังอาศัย ให้จิตได้ทำงานให้จิตได้พัฒนา มันยังมีอยู่ยังไม่ตายไปไหน นะครับเราก็ต้องฝึกตลอด เพราะมาเนี่ยมันเข้าในทุกรูปแบบเลยตัวเล็กตัวใหญ่อะไร ถ้าถ้าเราไม่ละเอียดพอเรามองไม่เห็นนะครับ ถ้าเห็นเนี่ยผู้บรรยายก็ไม่ประมาท แต่ก็มีหลายคนนะในสังคมของเรา ฝึกแล้วโอ้โหเก่งในกระบวนท่าต่างๆแล้วประมาท ไม่มีกำลังสติพอปัญญาไม่พอมารขี่คอเสียหายเลยครับ ได้เห็นเนี่ยผมนำท่านมาแล้วผมบอกทางเนี้ยเป็นทางตรงเดินตามไปครับ ตามไม่กระทำจริง แล้วถ้าเกิดผมเสียหาย ท่านเสียไหมครับ แล้วท่านมีบุญคุณกับผมปัญหาที่ผมได้สร้าง บุญสร้างบารมีถ้าผมเสียสักคน มันเสียท่าน ผมนึกถึงท่าน คือเห็นว่าผมเสียไม่ได้ ผมจึงต้องฝึกทุกขณะใจ เพื่อที่จะนำท่านมาทางนี้นะครับ มาเป็นทางที่ไม่หลงแน่นอน นะครับ มาเลยครับ แล้วถ้าท่านฝากเอาไปคิดนะไม่ให้เชื่อนะ เอาไปคิดเอาไปพิจารณาแล้วลองไปฝึกดู ถ้าทำได้อย่างนี้แล้ว ท่านไม่ถูกจองจำท่านไม่ถูกพันธนาการ ชีวิตจะเป็นอิสระมีจริงเป็นจริงทำได้จริง ในร่างกายของท่านของผมไม่ต่างเลย ท่านก็มีสิบนิ้วผม มีหูตาจมูกลิ้นกายใจเหมือนกัน นะผมทำได้ แต่ผมก็มาบอกมันกลับ ทำลองไปทำดูสิ ท่านก็ต้องทำได้ แต่ทั้งนี้มันต้องใช้เวลาบางเรื่องมันละเอียดลึกซึ้งกระบวนท่าบางเรื่องมันละเอียดลึกซึ้งไอ้มารบางตัวโอ้มันมีวิธีการแยบยล แต่บางครั้งก็ต้องใช้เวลาฝึกยาวนานถ้าจะยอมรับก็ทำ เฉพาะท่านี้นะผมฝึกมามันมากกว่าสามสิบปี ไอ้บางตอนนี้เราพูดถึงเราก็ฝึกมาทุกทุกครั้งที่เราเกิดเราก็ฝึกมา แต่ฝึกแบบงูปลาแบบมวยวัด จะมาได้ครูบาอาจารย์ที่รู้จริงรู้แจ้ง เราทำตามท่านเลยเดี๋ยวนี้เราก็เลย การในโจรผู้ร้ายมารต่างๆที่มันเข้ามา ทุกขณะที่เราเกิด เดี๋ยวนี้เราก็กันมันได้ก็กันกันทุกวัน ผู้ร่วมกระบวนการก็คือจอมยุทธศาสตร์ที่ร่วมเดินทางกับผม บางทีมันเข้ามาเราก็ต้องบอกกันมาแล้วมามาแล้วเห็นไหม ตัวเล็กตัวน้อยมันจะเข้ามาให้รู้เท่าทันนะไม่งั้นมันเอาเรา มันมาในหลายรูปแบบบางทีรูปแบบออกเป็นงูพิษก็มี คำสรรเสริญต่างๆต้องระวังมันเหมือนงูพิษเลย ถ้าเราไปได้ปลื้มกับมันเราก็ตกเป็นทาสเลยนะกับโลกธรรมใช่ไหมคำสรรเสริญเป็นโลกธรรมแล้วเราก็ตกเป็นทาสเลยนั่นต้องรู้เท่าทันนะเวลาเขาชมเราเราต้องรู้เท่าทัน เราที่ดีหูที่ดีก็สักแต่ ธรรมดาก็เราทำดีก็มาเป็นอย่างนั้นแต่เราจะตกเป็นทาส เพียงแต่รู้แล้วก็วางไว้ตรงประตูหูนะ พวงแต่เห็นแล้วก็วางไว้ตรงประตูตาอย่างนั้นก็ไปถึงใจ ถ้าเห็นแค่บ้านเราไม่หวั่นไหวผีไม่เข้าเราโจรผู้ร้ายไม่เข้าเรา เราก็สงบนิ่งเราก็มีความสุข นะสุขจากการที่จิตมันสงบนิ่งจิตที่ไม่ตกเป็นทาสพระพุทธเจ้าท่านแนะนำให้แสวงหา ขณะเดียวกันไอ้สุขที่เกิดจากจิตตกเป็นทาส ตาตกเป็นทาสหูจมูกลิ้นกายใจตกเป็นทาสของสรรพสิ่งที่เรียกกามสุข อย่าไปแสวงหา แล้วท่านให้ละท่านให้เลิกท่านให้ลดให้ละและให้เลิก บางทีเราไม่มีกำลังพอเลยไปเลิกเลยไม่ได้ครับ เหมือนคนที่มันติดเหล้า นะเลี้ยงด้วยแอลกอฮอล์ เลิกทันทีแล้วก็มีปัญหา เหมือนกับน้องที่ตายไปเจอจักรยานยนต์ เมื่อเลิกทันทีก็มีปัญหาด้วยเหตุนี้ผมจึงแนะนำว่า ค่อยๆลดไปนะค่อยๆละไปในที่สุดมีกำลังมากกว่าการเลิก เมื่อไหร่เราเลิกได้ครับเราก็เป็นอิสระ เห็นไหมครับ งั้นเราต้องทำอย่างนี้ค่อยๆทำไปทำไปทำไปแล้วมันดีเองนะครับ นะครับมันดีเอง แต่อย่างน้อยฝึกจิตให้มีสติฝึกฝึกญาณก็ก่อนนั้นอันดับแรก ถ้าฝึกญาณได้แล้วเนี่ย กัลยาณมิตรก็จะ ยืนดาบให้แล้ว ยืนกระบี่แล้วเอาไปรักกันเองเอาไปฝึกกันเองนะ บอกวิธีฝึก ละมันของผมก็คือไอ้กระบี่หรือดาบก็คือปัญญาของเรา ปัญญาที่เราเรียนมาทางโลกมันไม่คมนะครับ มันเฉือนอะไรบางทีไอ้ตัวเล็กๆมันเฉือนได้แค่ความโลภโกรธหลงมันยังเอาให้เป็นอิสระได้ยังตกเป็นทาสของความโลภโกรธหลงนะ ปัญญาทางโลกสุตตจินตาปัญญาปัญญาที่เราเรียนมา นั่นแหละครับแค่ความโลภโกรธหลงมันยังความหงุดหงิดความเบื่อหน่ายความแดงเนี่ยฝึกยังเอาชนะไม่ได้ยังตัดไม่ขาดเลย แต่ถ้าตัดขาดก็ต้องเอา กระบี่หรือดาบที่ครูบาอาจารย์สอนให้ก็คือภาวนามยปัญญา รับบ่อยๆทำให้มันคม ถ้าอย่างนี้เราก็ตัดได้ เราก็ไม่ถูกจองจำเราก็ไม่ถูกพันธนาการ เมื่อไม่ถูกพันธนาการเราไปที่ไหนก็สบาย มีกิน มันก็ดีไม่มีกินเออมันก็ดีไม่เสียเวลา แต่บางคนไม่มีกินเดือดร้อนนะ ไปไหนนี่ครับ ได้ยินเสียงแล้วก็หูว่าบางคนเอาหูไปแกะก็ ก็เป็นทางของคำพูดของคนอื่น อันนี้เสียหาย แต่ถ้าเรามี